มีคนถามนะคะว่า ถ้าเราจะตั้งราคาบ้านของเรานะคะสำหรับการให้เช่า เราจะดูจากอะไรได้บ้างที่เราจะสามารถทราบว่าราคาเช่าเท่าไหร่ สวัสดีค่ะโค้ชณกัณฑ์ CEO อสังหานะคะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเกี่ยวกับราคาค่าเช่าบ้านนะคะว่าเราจะตั้งราคาเช่าแบบไหนนะ ให้เหมาะสมและปล่อยเช่าได้แบบง่ายๆเลยนะคะ ถ้าอย่างเอายกกรณีง่ายๆเลยค่ะ สมมุติว่าเราซื้อบ้านนะคะเพื่อการลงทุนก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งคอนโดใช่ไหมคะมันจะมีราคากลางของมันอยู่นะคะ ก็คือมูลค่าหรือราคาซื้อขายที่เราซื้อมาอย่าง ตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างกรณีนะคะ เราซื้อบ้านโครงการนี้มาประมาณ 3 ล้านบาท 3 ล้านบาทนะคะ ปกติแล้ว 3 ล้านบาทเนี่ยเราจะผ่อนธนาคารอยู่ประมาณเท่าไหร่ทราบไหมคะ ทราบไหมคะ แต่ต้องบอกว่า ค่าผ่อนธนาคารก็ขึ้นอยู่กับดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารนะคะ อันนี้โค้ชขอพูดในเชิงราคากลางของธนาคารแล้วกันค่ะ ก็ล้านละประมาณ 7,000 นะคะ แต่ถ้าบางธนาคารมีโปรก็อาจจะถูกกว่านี้นะคะ ก็ล้านละ 7,000 นั่นแปลว่า 3 ล้านบาทก็จะอยู่ประมาณ 21,000 บาทโดยประมาณถูกไหมคะ นั่นแปลว่าบ้านที่เราจะปล่อยเช่านะคะ ต้องดูก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นราคากลางๆเลยค่ะ ราคาค่าเช่าจะอยู่ประมาณ 18,000 ถึงประมาณ 23,000 ถึง 25,000 ในราคาค่าเช่านะคะ เพราะว่า 1 คือการให้เช่าบ้านเราจะมีในส่วนของค่าส่วนกลางอยู่แล้ว ถ้าเราให้เช่าในโครงการหมู่บ้านนะคะ แต่บางครั้งนะคะการปล่อยเช่าต้องดูดีๆนะคะ demand supply ว่าค่าเช่า อาจจะไม่เท่ากับราคาที่เราผ่อนธนาคารนะ ถ้าราคาประมาณ 3 ล้านก็อาจจะอยู่ค่าเช่าอยู่ประมาณ 15,000 บาท จนถึงประมาณ 20,000 บาทที่รวมค่าส่วนกลางแล้วก็ได้นะคะ ถ้าถามว่าตั้งราคาแบบไหนก็ต้องบอกเลยค่ะ การดูการตั้งราคากลางๆดีที่สุดแล้วปล่อยได้ง่ายนะคะ แต่ก็แล้วแต่สถานที่นะคะ บางที่นะคะ ราคาก็ได้ค่อนข้างสูงเลยอย่างเช่น เราซื้อบ้านข้างนอกมารีโนเวทนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในโครงการหมู่บ้านนะคะ เราอาจจะซื้อมาในราคา 3 ล้านเช่นเดียวกัน แต่เราสามารถปล่อยเช่าได้ถึง 25,000 ถึง 30,000 ได้เช่นกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับทำเลนะคะ แต่วิธีการที่ดูและคำนวณง่ายๆเลย ถ้าสำหรับเราจะปล่อยเช่าบ้านใช่ไหมคะ ก็ดูจากราคาที่เราผ่อนธนาคารก็ได้ค่ะสำหรับคนที่กู้ธนาคาร หรือราคาที่เราผ่อนคอนโดค่ะ แต่ในทั้งหมดแล้วมันจะมีราคาตรงกลางอยู่นะคะ ก็ดูว่าคุ้มค่ากับการลงทุนไหมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์นะคะเป็นรูปหัวใจเพื่อให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ และคลิปหน้าจะมาแบ่งปันเรื่องราวดีๆนะคะ รวมทั้งการเจรจาต่อรองเกี่ยวกับการซื้อขายแล้วก็การเช่าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ